<laughs> คนเขาครับคนเขา ยังอีหลายเติบอยู่ครับทุ่งนี้ อยู่กับพ่อเฒ่ากับลุงครับ มาซอยๆกันครับ นี่น้อยๆถือว่าได้ซอยครับ มักบรรยากาศแบบนี้ ถือขี้หมกเพิงครับ สุดยอดสุดยอด แต่ก่อนหาบเอาเนาะครับแต่ซุมื้อนี้ไถเอ้าใส่รถขนแต่ก่อนใส่ล้อยู้ซุมื้อก็เป็นรถไถนาเดินตามไปแล้ว แต่ก่อนผมหาบเอาครับโอ้หาบเอาอย่างคักครับบ่ได้ถ่ายแบบคนหาบให้เบิ่งเนาะ ลืมครับเที่ยหน้าฤดูกาลหน้าเนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ โอ้เอาบ่มีก็สิย่างเมื่อคือว่ามาให้แรงใจบ่มาให้แรงใจซื่อบ่ โอ้ยตายแล้วนึกว่าสิมาซอยกันเนาะพ่อใหญ่กาก็ได้ ซอยหยังซอยอูหรือซอยไหน ซอยเบิ่งซอยอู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  อ๋ออูวันบ้าบ่ เอาไปขนอยู่ห่มพุ่นล่ะ ก็แรงใจครับมาอู้พุ่นว่าหาน้ำกินแล้วบ่ได้ขนอยู่ <laughs> แรงใจคนก็เอากระสอบมาให้ครับ สาวคนโต เอากระสอบมาส่ง กอกเข่าครับต่อไปคนเราสิกอกเข่าต่อครับซีไปนำนางงามค่ะนางงามพานางงามนางงามเอากระสอบมาส่งอีพ่อ ขนเข่าต่อให้มาขน <laughs> ให้มาขนหรือว่าขวงกับผู้ ท้องสิงให้มาขนหรือว่าขวง ไปเลยไปเลย นั่งดีๆนั่งดีๆ มีเข่าเยอะอย่านั่งลงอ่ะ ยืนดีๆเดี๋ยวได้ล้มได้เจ็บได้ผมว่าถาขนตอนลงเดี๋ยวพอไปขนนั่นเอง